ปลากดป่ะปากดปลาขย eng ป่ป้องเน่ยน่ะปลาขย e ปลาบักตีดบักมือป้มอยู่นเนาะได้นสิบมีสบายดีเด้อปลาดขาูอปอกีแล้วำน้อง nè cá chép bốc đeo nè, bà tên luôn nè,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 luôn nè, luôn nè, nè, luôn ไปชิบูกได้ เราก็ร้องหงุดหงิให้นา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 เก็บปลาแม่บาดูปะงานเก็บป่าบาดูปะโอ้ยกนสวนจะเก็บป่าแม่โอ้ยนี่ปลามึงนี่ยูงนี่ปลาอะไรเห็นบ้างปอ๊มาปลาเห็นบ้าง่โอ้ ดูดีบรูดดีป e> ่ะเนี่ยป้าเอ้ยป้าอือป้าเอสเดียวเดียวตัวเดงเดียวนี่ยเอ็เดียวเอสเดียวเก็บกันแล้วเก็บกันมวนแล้ว bà đội pha đấy yeah. đấy đấy pha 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 đấy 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 อืมมียนะมอ่องนะั่ะนะเรนจะหาปลาค่อยๆมีเนาะ ดู่มดนลายง่อยมีอืมตานบืน อันเก็บปลาขึ้นไข่ได้หนึ่งในตีน้ำมวบ่อตากแดดอากาศเลาวสิแหละมันทอดแนวบอกว่าบ่เมื่อยังเมื่อเมื่อคืนนี่ก็แมวอยู่ว่ต้องเมื่อน้องไข่ไอ้เปี๊ยกกับเวอยู่เลยต่อกันเลยมาเชือกนี่บดบุคคลอดนี่นะมาไมีปลามาหรอกเออเฮ้ยแต่เราอยากเชือกเนาะเฮ้ย แชร์มึงเนรู้กับข้าแอลยกมาแกมมาแกมเร็วตามบรายเป็นไงเยอะเ้ยม con cá nhám mới phù ba siêu con lúc nào con lúc này con lúc nào nó lại chút mình chút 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 bà chút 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 เออเนาะบืนแน่บืนแน่บบนี้นไปนหัทางไปละมาดเบะตัดม้ส <rivalry> ตันมันยังนี่ไปใช้เอตัวนี้สงชาได้ตัวนี้เนี่ยเนีดยวดตงนี้อยู่หวยสิไม่แต่ปาลุกเนาะผ่านพุน่ก็เด่นพุน่ Ba lâu. Tông bỏ lại tay nó ní căng ní mất hít tắc đi. Ba lâu bỏ lại tóc. Ba lâu baba lâu baba bà baba mình... lâu bà lâu baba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  bà baba lâu baba lâu baba lâu bay đen bay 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 cái bay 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 จะมาชากี่นี่ะาโอ้โหทวนขึ้นทวนขึ้นเอ้ยเจ็บจีนบ้ายื่นได้ชมห้องเดียวูันน้ำอะไรหัวตะกอน มีอืมมีอืมอหแ้นนี่มันะเกาเก็บไปดุเนี่มเก็บปลาจ้าเห็นว่าเห็นวะดเห็นมะดเห็นมะดดุ ว <c ười> okay. <c ười> ันเกยืนบังเงยเชนนี่บังเงยเช่กุแกนลยู่นี่โอ้ยเอ็ินตหี้เนียอ้แกป่ามันนี่นะย่านย่านเดี๋ยวไปไดนเดี๋เดี๋ยวอยากลงมาเนาะ พอไหมครอุ้ยตัวตรงนี้เออเดี๋ยวหอป้ามากินหรือดปล่าขึ้นย่มันติดเงินแล้วเงินคนเดียวเลยแก่นี่นี่นี่เกี่ยวไหมเกี่ยวแห่นี่ต่อเราอีกอะข้าวเด็ด ยานอายานายมาวน้าน้าโอ้โหการอะไาเราไปยังเออกระเด็นลายโมนะ่ไขลายลยเนาะ

Gramy ramy linia i bez

Ô hẹn hẹn! Ô hẹn hẹn! Ô hẹn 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 hẹn hẹn! Ni ăn đi, tai cơ đuôi tai nạn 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 ฟิวตัวยาจับเดิอปลาเดิมปลาเดิมจับเดินะามจับดินหาเดินเดินเดินเลยเดอเดินเลมจับยิงไปยังค่ะไปน้ำจิ้มได้ไปว่าหน้าได้ป่ะได้ป่ะเด้อสิน้ันเด้อว่าที่สองดึงเดี๋ดิ

ป้าวอยู่ได้เนาะอันนี Lại gặp một ca chấp

อุ<_<_้ยคอตะคอแน่ล um> ้มดแน่อมเจออีกด้วไปเก็บทอกเก็บทอกตาย มึงอออชื่อ่นะมี่าเหี้ยไม่รู้อ้าวมือนะไม้เกิดมนเมีมาสการะอรไม่เชื่อใจไปทังนั้นเมีมาส่การลนะอุ้ยเดี๋ยวปลดปลดปัดุเกบแบบอุ้ยรเยอะเอใ้าหอด้วยไเป็นาย มันมคิดนี้มันเชือ่าเต็มวะเลยอเชือผ่าเต็มวะหน้าตาว่นวัตายเนาะ

ตัวใหญ่จรหเดียวากพี่ดิปงน่กินเลยเวตาหนหปลาใ่ไบอกปาพรใหญ่มันดอกทานะแต่ว่าก็คือบุหรี่มันเี่บุหรี่เี่ยดงเ้งดบอ้เอียบอีดีบอาต่างขาไว้แน่กิบปาให้ตัดตัดปากุดกนอือระออกปลาตัอ๋อเพิ่งหอปลาครับเิ่งเ่ดุ้ ทำมาทำทำมาญานินี okay. you ่นาม่ิดเนี่จบหามาเนยจบหาจะเต้าปล่นี่มันกพาเจ้าจะปลาเน้นไอดที่นางหงใช่ไหมนางเอกนี่กับพูไมเคิลปลานี่น้องนี่เดนี่นี่ปลาโดนนินี้โดนนนี น้าพายไม่เคลียร์ให้จบดิตรีชอปานเนี่ยให้เช็ดสะอาดมดสะอาดเลยรปานไม่ได้ไม่โอ้ยคิดว่าสะอาดไมนะไมสะอาดได้ไรติโอ้ยยังไ่สะอาดแต่คนนี่ต้อ้ารอะไร้ีก้องกาอยไรอี้องการอ้ไรออยาดจนมันเงาเลยนะ อย่าไปว่าข้างก็ใช่น้ไมาเไยหนักกาย่อฮะไปเก่าบ่ให้กระดูกยาลุกแล้วดุเฮดได้ส์อะเนี่ยจะคอมเฮดจีนี่ยจะคอมเฮดได้ไหรอว่านะวนกันอือบ๊อบปลาลูกไม่เจ็ปลาลูกลูกบปลอยี่กะปายกรไปไปยิงได้อบหยงน้อยน้อยนะครับเออทำงานนั่นแหละ

Để... Để để... không mà nhắn không, thì nhắn không thì mà nhắn thì là tiền đấy nè Hãy cho kênh จับปลาอยากจับปลาสองมือจับปลามือเดีเอาอย่างงี้ขอเมื่อนิดเดียวเดี๋ยวปลาปลาเด้อเยาไม่นุ่มมากยังแม่เก็บปลากันหนุกแหละเอ้าแม่จะเก็บปลาลูกก็จะหายบ้านเอ้า